เนี่ยมาเลการให้ความช่วยเหลือพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรามั่งนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับลงพื้นที่เยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพและก็เครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ป่วยติดเตียงครับ นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยคณะกรรมการเล่ากาชาจังหวัดปัตตานีนายอำเภอเมืองปัตตานีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่เยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพและก็เครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจำนวน3รายด้วยกันครับประกอบด้วยรายแรกนายวันชัยโลหะพันธารักษ์อายุ56ปีอาชีพทำกรงนอกค่ายครับเป็นผู้ถูกพลภาพเนื่องจากถูกคนร้ายเนี่ยลอบยิงเมื่อวันที่17ตุลาคมปี48เลยครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะตอนนั้นนะครับเหตุเกิดบริเวณถนนภายในหมู่บ้านหมู่ที่1ตำบลกะมิยอครับหลังเข้ารับการรักษาตัวกาเป็นอัมพาตข้าตอนล่างทางท้องข้างอ่อนแรงพี่สมโบมีโรคประจำตัวด้วยต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นประจำตอนนี้พักอาศัยอยู่คนเดียวโดยมีน้องชายและเจ้าหน้าที่พมจ.ปัตตานีเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะ รายที่2ก็คือนางเจมิเนาะเจสมาแอนะคะอายุ 93 ปีค่ะอยู่ในพื้นที่ของหมู่7ตำบลกะมิโยนะคะเป็นผู้ป่วยสูงอายุติดเตียงหูเนี่ยแกไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ลงลืมนะคะกินข้าวก็ได้หน่อยช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแต่ว่าต้องมีไม้เท้าด้วยแล้วก็รายที่3ค่ะก็คือนายซาและยะโกะค่ะอายุ
ครับ
90 ปีอยู่ในพื้นที่หมู่7ตำบลกะมิโยมีสภาพแข้งขาอ่อนแรงตาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่เป็นติดเตียงมีโรคประจำตัวซึ่งทั้งสองรายเนี่ยได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลปัตตานีค่ะแล้วก็รพสตกะมิยอแล้วก็อสมแล้วก็การลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็มีหลายหน่วยงานมารวมกันมอบถุงยังชีพนะคะพร้อมกับสอบถามข้อคัดข้องต่างๆแล้วก็ได้มีการมอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการพิจารณาเพื่อจะหาทางในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ต่อไปนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับก็ไม่มีใครตุ่มใครเนาะนะครับเพราะหน่วยงาน่ราชการหน่วยงานภาครัฐก็เห็นอยู่แล้วแหละว่ามีใครที่ต้องการความช่วยเหลือปันปรือโดยเฉพาะคนที่ได้ความช่วยเหลือจาก
ใช อืม
การทุกหลอบทำร้าย
ใช
จากเหตุการณ์ค่วามไม่สงบในพื้นที่นี่นะครับก็ต้องมีการดูแลไปจนตลอดหลอดฟังและนะครับรวมถึง
อืม
เรื่องของการดูแลสุขภาพก็สำคัญเหมือนกันช่วงนี้นะครับช่วงปลายปีแบบนี้ฝนตก
หน้าฝนใช่
จ่ายนะฝนเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นเหมือนกัน
นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการที่ภาครัฐไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะคะทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะคะ